อ้าวตายแล้ว อ้าวตายแล้ว ไอ้ก็มาเดินอยู่ อ้าว อย่าไปแกล้งกัน นั่นแหละอาจารย์ นี่แน่ แกล้งมันใช่ไหม อย่า อย่าทำกัน ทำกันอย่าทำกัน ไอ้ยะ จึงจึงจึง เออ ดูมันนอน มันนอน ไม่นอนแบบนี้ล่ะ หลับละ จึงจึงแกล้งมัน ตาย ตายแล้ว
ไอ้ไผ่อันเนี้ยทำไมพี่ไม่เอาไปวางไว้ด้วย
จิ้ม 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 ไม่ชักด้วย จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มโหดูมันนอนใช่หมาปะเนี่ย จิ้มมันหลับได้ยังไงวะ จิ้ม จิ้มชักชักจิ้ม จัก จิ้ม อ้าวเรียบร้อยตายแล้ว อ้าวกินอิ่มแล้วก็นอนอย่างเงี้ย นอนแบบไม่สนโลก จึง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 
<laughs>